วันนี้มีเครื่อง 4K เทอร์โบคู่เข้ามาใหม่ สภาพนางฟ้าครับ วันนี้จะมาติดเครื่องให้ฟังเสียงกัน ตัวนี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับ จะมาติดเครื่องฟังเสียงกัน ชุดติดเครื่องที่ผมทำไว้ของผมจะเช็คเทอร์โบได้ด้วย สามารถรู้ได้เลยว่าเทอร์โบสามารถใช้งานได้หรือไม่ได้เดี๋ยวมาดูเทอร์โบกันนี่นะครับ เดี๋ยวจะเพิ่ง ขึ้น ครับชุดติดผมก็จะสามารถเช็คเทอร์โบได้ด้วยเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันครับ ต้องการเครื่องยนต์คอมมอนเรล ต้องวัยรุ่นคอมมอนเรลร้าน CK มอเตอร์